ทหารใหม่กลั้นความรู้สึกไม่อยู่หลังพ่อแม่ไม่มารับ
แต่เราต้องเข้าใจพ่อแม่เราบางทีท่านอาจจะมีภารกิจที่จำเป็นจริงๆท่านก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บ้านนะครับ
งานนี้พี่ทหารเขาจึงไปรับพ่อแม่ของน้องมาหาถึงที่นี่ ตอนหันหลังไปเจอทำเอาน้องดีใจรีบก้มกราบพร้อมสวมกอดทันที
ครับ
มองดูข้างหลัง
มาแล้วโอ้โหเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะครับวันนี้น้องโอ้โห
เรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจมาก เข้าใจความคิดถึงและรอคอยที่จะได้พบหน้าเลยจริงๆ อีกคนแฟนมาเซอร์ไพรส์ก็น่ารักไม่แพ้กัน ดูไปยิ้มแก้มปริตามไปด้วย
เอออะไรเลยอ่ะน้องพึ่งใช่ไหม
รักแฟนไหมซิน
บรรยากาศงาน Open House ของแต่ละที่นั้นเต็มไปด้วยความประทับใจ ชอบที่รุ่นพี่ทหารปลูกฝังให้น้องทุกคนแสดงความกตัญญูต่อบุพการี ทันทีที่ได้พบหน้าไม่มีอ้อมกอดไหนจะอุ่นเท่ากอดของแม่อีกแล้ว
กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง
บางคนพ่อแม่ไม่ได้มาเป็นญาติผู้ใหญ่ลุงป้านาอามาแทน น้องๆก็ไม่รอช้ามอบพวงมาลัยและก้มกราบด้วยความรักและคิดถึง เป็นภาพที่สวยงามมากความรักที่บริสุทธิ์ของครอบครัวที่ห่างกันมานานหลายเดือน บางคนไม่ได้เป็นแค่ลูกอย่างเดียวแต่เป็นพ่อคนด้วย พอได้เจอลูกน้อยก็รีบอุ้มมาแนบอกรับรู้ได้ถึงหัวอกคนเป็นพ่อเลย
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย
บางคนมีแฟนมารับพร้อมอ้อมกอดและหอมฟอดใหญ่ให้หายคิดถึง มาวันนี้ครอบครัวได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้ากลับไปพักผ่อนที่บ้านชาร์จพลังใจแล้ว ค่อยมาฝึกกันใหม่อีกครั้ง คนที่มีครอบครัวมารับก็ยิ้มปริม ส่วนคนที่ทางบ้านไม่ได้มาก็เดินทางกลับบ้านพร้อมความหวัง โมเมนต์แอบย่องไปกอดคุณแม่เห็นแล้วก็มีความสุขแทนเลย
แม้กายจะรอมว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่า
ต้องบอกเลยว่าการฝึกทหารไม่ใช่แค่ฝึกความแข็งแกร่งอดทนของร่างกาย แต่ยังเป็นการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของครอบครัว ที่ตอนอยู่ใกล้อาจมองข้ามไป แต่พอมาเป็นทหารแล้วก็รู้ซึ้งเลยว่าไม่มีสิ่งไหนจะมีค่าไปมากกว่าครอบครัวอีกแล้ว
แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม
แถมมิตรภาพของเพื่อนๆระหว่างการฝึกก็มีความหมายไม่แพ้กัน แต่ละคนรักและผูกพันกันมากพอร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตลอดหลายเดือน มีอะไรก็แบ่งปันกันตอนให้เยี่ยมญาติครั้งแรก หลายคนที่ทางบ้านมาหาไม่ได้ก็ร่วมวงกินข้าวเนียนๆเป็นลูกพ่อแม่เพื่อนไปอีกคน และหลังๆมานี้ก็ดูเหมือนว่าทหารรุ่นพี่จะเข้าใจรุ่นน้องมากขึ้น และเป็นกันเองกว่าแต่ก่อน บางท่านคือเดินไปทักทายพ่อแม่ของน้องๆด้วย มีอะไรจะได้ฝากฝังกันอย่างเต็มที่ แบบนี้ทางบ้านก็อุ่นใจหายห่วง
แม่สวัสดีครับนะฮะโอ้วันนี้นำอะไรมา เดี๋ยวน้องๆก็จะไหว้คุณแม่สักนิดนึงนะใครเจอกันนะ
ขอให้ทุกการเดินทางกลับบ้านของทหารใหม่ทุกคนเต็มไปด้วยสวัสดิภาพ เดินทางปลอดภัยได้ใช้เวลาอยู่ที่บ้านให้คุ้มค่ากับการที่ได้มาเยี่ยมบ้านในครั้งนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทหารใหม่ทุกนายด้วยค่ะ